สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปแคมป์กันที่ทอฝันแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทอฝันแคมปิ้งแล้วนะคะ เราก็มาติดต่อลานกางเต็นท์ได้ที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปหาจุดกางเต็นท์กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จุดต่อปลั๊กไฟนะคะ เราก็กำลังจะไปหา โซนกางเต็นท์กันค่ะ คิดว่าน่าจะ มุมนี้แหละเหมาะมาก ค่ะ แล้วก็ กางเต็นท์กันตรงนี้นะคะ
ค่ะสำหรับอัตราค่าบริการกางเต็นท์นะคะ หลังละ สองร้อย บาทต่อคืนเท่านั้นค่ะ รถยนต์อีกคันละ ห้าสิบ บาท หรือรถจักรยานยนต์คันละ ยี่สิบ บาทค่ะ ส่วนกิจกรรมที่นี่นะคะก็จะมีล่องแก่งค่ะ ล่องแก่งได้ลำละ แปด คนค่ะ ลำละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ และยังมีกิจกรรมให้เล่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ทั้ง เอ ที วี เพนบอล หรือจะสอบถามเพิ่มเติมทางทอฝันแคมปิ้งนครนายกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำกันนะคะ ทอฝันแคมปิ้งนครนายก เป็นสถานที่เล่นน้ำ กางเต็นท์ พักผ่อนหย่อนใจใกล้กรุงเทพ ข้อดีคือมีกฎระเบียบงดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มแน่ชัด แต่ข้อเสียห้องน้ำที่ยังไม่ค่อยสะอาด แต่โดยรวมสถานที่สวย โลเคชั่นดี มีอาหารตามสั่ง หมูกระทะขายถึงสี่ทุ่ม เพื่อนๆสามารถ walk in เข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ ก่อนลากันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย ไว้พวกเราจะพาไปเที่ยวกันอีก บ๊ายบายค่ะ
ที่นี่แหละจบ